สวัสดีครับฮุกอิดวันนี้พาท่านผู้ชมมาตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็อยู่ในช่วงของ Fishing Gear แล้วก็ Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดย Wickers นะครับบริษัท Wickers ก็เป็นอุปกรณ์จาก Wickers เดี๋ยวดูกันวันนี้ผมจะใช้อะไรบ้างนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นคันเบ็ดก็เป็นคันเบ็ด Steelhead นะฮะ Steelhead ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า RIZER Force 2 สำหรับ RIZER Force 2 เนี่ยก็จะมีทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะฮะว่าเนื้อคันจะเป็นเนื้อกาไฟนะครับดูรูปทรงกันก่อนนะครับด้ามเป็นแบบพุดเดิ้ลแบบนี้เลยนะครับสีดำขลิบแดงนะครับ reel seat นี่จะเป็นแบบเหมือนกับใส่รอกแบบสไตล์แบบ low profile นะฮะ เนื้อคันก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับเคลือบเงานะฮะ ก็คันนี้ก็จะเป็นคัน2ท่อน นะฮะมาดูสเปคกันนะฮะคันรุ่นนี้จะมีความยาว6ฟุต6แล้วก็7ฟุตนะครับทั้ง bait แล้วก็ spin แล้วก็จะเป็นคัน2ท่อนทั้งหมด weight ก็จะมี weight 87 แล้วก็จะมี weight 10 20นะฮะแล้วก็ทุก weight ก็จะรับน้ำหนักเหยื่อได้7ถึง20 กรัมนะครับเดี๋ยวใช้คันนี้แล้ววันนี้ประกบกับ รอกตัวนี้นะครับ Gunner 7นะฮะตัวนี้คงไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะครับผมขึ้นรูปขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะใช้อุปกรณ์จาก Attacker หลายหลายชิ้นเลยนะฮะ Attacker ทั้งนั้นเลย นะฮะก็จะเป็นพวกปลายางด้วยแล้วก็เป็นหัว jig ด้วย JH พวกนี้แล้วก็วันนี้มาแนะนำสาย PE ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นสาย PE ตัวนี้เป็น Attacker นะครับ X8 Base นะฮะ Material from Japan ซะด้วยตัวนี้ม้วนละ100 เมตรนะครับ ม้วนละ100 เมตรแล้วก็จะเขาบอกว่าสายเส้นรุ่นนี้จะเป็นสายที่เส้นเล็กมากนะครับแล้วสายก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตประกอบอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวก็ไปตกปลากันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะพามา ตกปลาอะไรนะครับไปดูกันครับ
อ่ะ นี่แหละครับ Steelhead RIZER Force 2 คันนี้ก็จะเป็นที่ผมใช้จะเป็นเวท87นะครับ2ท่อนแล้วก็เป็นคัน6ฟุต6นะฮะประกบกับ Gunner 7การส่งเหยื่อนี่ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับคัน2ท่อนแบบนี้นะฮะ6ฟุต6เซนคันก็ถือว่าดี ใช้ได้เลยเนี่ยผมลองขุด ลากให้มันขูดๆมากับพื้นดูเนี่ยสัมผัสก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วนะครับ ดู action คันนะครับคันสองท่อน โอ้โหปลาเก๋า ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า
เดี๋ยวนี้คันสองท่อนมัน เน้นเรื่องความสะดวกสบายด้วยนะเวลาพกไปไหนมาไหนก็พกง่ายนะฮะคันสองท่อนเรื่อง action ของคันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยหายห่วง อุ้ยหลุด ไม่หลุด
ดูนะ
ไม่
ไม่เคยลงเทสปลากิน
ดู action ของคันเห็นไหมฮะสองท่อน ขอเพิ่มเบรกนิดนึง ทีนี้มาอัดลงปลาเก๋า
กินนะคะเราเทสให้ดูนะคะ เมื่อแมตช์ที่แล้วเปิดไปดูบ้าง141 ตัว 30 ตัว เราเทสให้ดูแค่นี้นะคะว่าปลากินค่ะ ลงปลาไป มาใหม่นะคะไซส์นี้
โอ้โหไซส์ใหญ่
ปลาใหม่นะคะ ลงปลาไปเมื่อวันพฤหัส วันนี้วันพุธนะคะ 5-6 วัน กัดแล้วค่ะ ใช้ได้
มาสรุปการใช้งานกัน นะครับผมว่าคัน2ท่อนเนี่ยมันเป็นเหมาะกับการพกพาแล้วก็ใช้งานได้สะดวกแล้วก็คัน2ท่อนสมัยเนี้ย ไม่ต้องห่วงเรื่อง action นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยมาตรฐานการทำ action ของคัน2ท่อนผมว่าดี นะครับแล้วก็คันรุ่นเนี้ย Steelhead RIZER FORCE ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามี weight 87 แล้วก็ 10 20 2 weight เป็นคัน 2 ท่อน มีทั้ง bait ทั้ง spin แล้วก็จะมีความยาว6ฟุต6กับ 7 ฟุตนะฮะวันนี้ที่ผมใช้คือ 87 weight นี้เลยเห็นไหมฮะ ก็เป็นคันที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 700 บาทเท่านั้นเองนะครับราวๆนี้ นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับสเปคอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ Gunner 7นี่ไม่ต้องพูดถึงรีวิวกันบ่อย ขึ้นสเปคให้ดูอีกทีตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลืมบอกไปวันนี้ใช้เหยื่อ ตัวนี้นะครับ JH 1O น้ำหนักเหยื่อก็ประมาณ 10 กรัมก็การส่งเหยื่อก็ทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับคันรุ่นนี้นะฮะสาย PE ที่ใช้วันนี้เป็นสาย PE เป็น PE 0.8 นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยเลยพูดถึงสาย PE แล้วก็เป็นสาย PE Attacker รุ่นใหม่นะครับ X8 เป็นสาย braid ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่สีเขียวปี๋เลยเห็นไหมฮะก็จะมามีวางจำหน่ายแล้วนะครับตัวนี้ Material from Japan ด้วยม้วนละ 100 เมตรนะครับราคาก็ประมาณเท่านี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ นะครับแล้วก็ขอบคุณ บริษัท Rigger ด้วยนะครับที่เอาอุปกรณ์ชุดนี้มาให้ลอง test กันนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเรามาโดยตลอดด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าฮุกอิจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวอุปกรณ์ที่ไหนอย่างไรติดตามชมได้ในเพจของฮุกอิอย่าลืมไป subscribe กันใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวสาระดีๆก่อนใครสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ